สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 บทที่ 623 สิ่งนี้มีค่าควรแก่การถูกเรียกว่าลูกท้อแห่งความเป็นอมตะ ขอแสดงความยินดีศิษย์พี่ที่ทะลวงผ่านกลายเป็นอมตะ หลิวฟานเดินหน้าแสดงความยินดีอย่างจริงใจกับหลี่ยู่เวย หลี่ยู่เวยค่อยๆลืมตาขึ้นเมื่อเธอเห็นหลิวฟานสีหน้าของเธอก็เหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิเธอยิ้มและพูดว่า ศิษย์น้องขอบคุณ ทันใดนั้นหลิวฟานก็รู้สึกว่าศิษยะพี่ที่เย็นชาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเธอดูเหมือนจะอ่อนโยนขึ้นมาก ฉันดุร้ายมากในอดีตงั้นเหรอหลี่ยู่เวยเห็นการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ของ หลิวฟาน และดวงตาของเธอก็มีร่องรอยของความไม่พอใจทันที ฮ่าฮ่าไม่ศิษยะพี่ที่อ่อนโยนที่สุด หลิวฟานยอมแพ้ความคิดในใจทันที ดูเหมือนว่าแม้ว่าเธอจะบรรลุความเป็นอมตะแต่บุคลิกของเธอจะไม่เปลี่ยนแปลง ศิษย์น้องคุณต้องทำงานหนักด้วย ความสามารถของคุณเป็นเพียงเศษเสี้ยวที่เลวร้ายยิ่งกว่าฉันแต่ก็ยังมีความหวังหลี่ยู่เวยกล่าวขัดต่อเจตจำนงของเธอในความเป็นจริงเธอตกใจ เป็นเวลาเพียงชั่วครู่นับตั้งแต่ที่พวกเขาพบกันครั้งล่าสุด แต่ศิษย์น้องของเธอได้ทะลุทะลวงไปสู่อันดับปฐพีแล้ว ควรรู้ว่าหลิวฟานได้รับการบ่มเพาะเพียง2 ปี นี่เป็นสัตว์ประหลาดที่ผิดปกติแบบไหน หือหลี่ยู่เวยขมวดคิ้วเล็กน้อยและมองไปที่สถานที่แห่งหนึ่งนอกค่ายกลที่นั่นเธอสามารถรู้สึกถึงออร่า3ดวงที่ไม่ได้กว่าเธอหรือแข็งแกร่งกว่านั้น หนึ่งในนั้นเป็นของหลี่ชุนเฟิงบรรพบุรุษของเธอเองแต่เธอไม่รู้เรื่องอีก2 คน ยู่เวยพาศิษย์น้องของคุณมาด้วยหลี่ชุนเฟิงส่งเสียงส่งสัญญาณผ่านอากาศน้ำเสียงของเขาไม่แยแสซึ่งทำให้หลี่ยู่เวยรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง แต่เนื่องจากเป็นบรรพบุรุษพูดเธอไม่กล้าไม่เชื่อฟัง ศิษย์น้องตามฉันมาหลี่ยู่เวยนำหลิวฟานมาถึงเมฆที่อยู่ห่างจากค่ายกล 7-8 ไมล์ทันที ดวงตาของหลิวฟานกระพริบแล้วเขาก็เห็นร่าง3 คน หนึ่งในนั้นคือหลี่ชุนเฟิง ยู่เวยทักทายท่านบรรพบุรุษ สวัสดีครับผู้อาวุโสหลี่ยู่เวยและหลิวฟานทักทายพร้อมกันหลี่ชุนเฟิงมองไปที่หลี่ยู่เวยด้วยความพอใจ ท้ายที่สุดเธอเป็นทายาทของตระกูลหลี่และสายเลือดของเขาไหลในร่างกายของเธอ เธอกลายเป็นอมตะหลังจากผ่านทันสวรรค์มาแล้วครั้งหนึ่งและเธอเป็นคนแรกในรอบพันปี หากสิ่งนี้ถูกกระจายออกไปใบหน้าของเท่าหลี่จะเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ดีดีดีหลี่ชุนเฟิงกล่าวว่าดี3 ครั้งติดต่อกันจากนั้นเขาก็เหยียดมือออกและมีเข็มทิศสีดำปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขา เย่หมิงซิวและตันหยางจือซึ่งยืนอยู่ข้างๆต่างตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งนี้ เป็นไปได้ไหมว่าหลี่ชุนเฟิงต้องการมอบเข็มทิศนี้ให้กับหลี่ยู่เวย นี่คือเข็มทิศอวกาศเวลา ถือได้ว่าเป็นของขวัญให้เจ้าหลังจากกลายเป็นอมตะหลี่ชุนเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณบรรพบุรุษหลี่ยู่เวยหยิบเข็มทิศและขัดเกลาทันที ในขณะนี้เธอเข้าใจได้ว่าสวรรค์ท้าทายอาวุธอมตะนี้เป็นอย่างไร เข็มทิศอวกาศเวลาสามารถเปลี่ยนการไหลของเวลาและพื้นที่ เราต้องรู้ว่าเมื่อถึงระดับอมตะทุกครั้งที่ได้รับการบ่มเพาะจะใช้เวลา100ปีและ 1,000 ปี ตอนนี้เธอมีเข็มทิศอวกาศและเวลาแล้วเธอสามารถพึ่งพามันได้อย่างสมบูรณ์เพื่อเพิ่มเวลาการบ่มเพาะของเธอ นอกจากนั้นเข็มทิศอวกาศเวลามีพลังศักดิ์สิทธิ์มากมายในด้านเวลา อาวุธอมตะที่เกี่ยวข้องกับกฎแห่งกาลเวลานั้นหายากมาก คราวนี้หลี่ชุนเฟิงเลือดออกอย่างแน่นอน แค่ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้า เจ้าเป็นทายาทของข้าดังนั้นเจ้าควรจะได้มันตอนนี้เจ้าได้กลายเป็นอมตะแล้ว เจ้าควรเข้าร่วมพันธมิตรสารสวรรค์โดยธรรมชาติและกลายเป็นหนึ่งในชั้นอมตะ หลี่ชุนเฟิงพูดอย่างจริงจังไพล่มือของเขาด้านหลังของเขา หลี่ยู่เวยพยักหน้า ข้าเป็นทายาทของจีน ดังนั้นมันควรจะเป็นเช่นนั้น หลิวฟานมีความคิดบางอย่างในใจของเขาดูเหมือนว่าหลี่ยู่เวยจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับพันธมิตรสารสวรรค์และพันธมิตรนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวแทนของจีน มาเถอะข้าขอแนะนำนี่คือเย่หมิงซิวผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงมังกรและงูซึ่งเป็นหนึ่งใน10ผู้อาวุโสของพันธมิตร ใบหน้าที่มืดมนของเย่หมิงซิวค่อยๆบรรเทาลงหลังจากการแนะนำนี้ คารวะผู้อาวุโส หลี่ยู่เวยและหลิวฟานโค้งคำนับทันที โอ้ใช่เจ้าควรมอบของขวัญแรกพบให้กับนาง หลี่ชุนเฟิงต้องการพูดอะไรต่อไปทันทีและสีหน้าของเขาเผยให้เห็นความตื่นเต้นแปลก ฮ่าฮ่า หลี่ชุนเฟิง เย่หมิงซิวมีอาการขนลุกไปทั่วร่างกายของเขาทันทีและขัดจังหวะคำพูดของหลี่ชุนเฟิง หลี่ชุนเฟิงยิ้มอย่างประสงค์ร้ายและพูดต่อว่า ไม่เป็นไรถ้าเจ้าไม่อยากพูด ท่านเฒ่าผู้แก่ในฐานะผู้อาวุโสทายาทคนนี้ของข้าเพิ่งเข้ามาในศาลสวรรค์เจ้าไม่ควรแสดงอะไร ใบหน้าของเย่หมิงซิวมืดลงอีกครั้งหลี่ชุนเฟิงคนนี้เต็มไปด้วยความชั่วร้ายมาโดยตลอดเขายังเสียใจที่ติดตามหลี่ชุนเฟิงมาที่นี่ อย่างไรก็ตามในฐานะผู้อาวุโสมันไม่ถูกต้องสำหรับเขาที่จะไม่ให้ของขวัญอวยพร นี่คือลูกท้อแห่งความเป็นอมตะมันถูกเก็บออกมาจากซากปรักหักพังของศาลสวรรค์โบราณ ผลกระทบค่อนข้างแย่แต่อย่างน้อยก็อาจทำให้สมาชิกในครอบครัวของเจ้าสนุกกับชีวิตนับพันปี เย่หมิงซิวหยิบลูกท้อขนาดเท่าวลนัทออกมาแล้วมอบให้หลี่ยู่เวย หลี่ยู่เวยและหลิวฟานมองหน้ากันด้วยสีหน้าแปลกๆลูกท้อขนาดเล็กเช่นนี้จะเรียกว่าลูกท้อได้อย่างไร หลิวฟานเกือบหัวเราะออกมาดังๆเย่หมิงซิวผู้อาวุโสคนนี้ยากจนจริงๆ หืม เย่หมิงซิวเห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของหลี่ยู่เวยและคิดว่าเธออายเกินกว่าจะยอมรับมันได้ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างไม่เห็นแก่ตัวว่า ไม่จำเป็นต้องควบคุมตัวเองเพียงแค่ใช้มัน แม้ว่าลูกท้อนี้จะมีค่าแต่ข้าก็ยังมีอะไรอีกมาก แค่ใช่ขอบคุณผู้อาวุโสเย่ หลี่ยู่เวยรีบเปิดเผยสีหน้าขอบคุณและตื่นเต้นหยิบมันขึ้นมาแล้วเก็บมันไว้ราวกับว่ามันเป็นสมบัติ ฉากนี้เห็นโดยหลี่ชุนเฟิงเขาคิดว่าต้องมีเหตุผลแต่เขาไม่ได้พูดออกมาดัง ฮ่าฮ่า ตันหยางจือซึ่งยืนอยู่ด้านข้างรอเป็นเวลานานแต่เขายังไม่ได้ยินหลี่ชุนเฟิงแนะนำเขาเขายังคงขยิบตาใส่หลี่ชุนเฟิง หลี่ชุนเฟิงแซงทำเป็นไม่เห็น ตันหยางจือถูกบังคับให้ทำเช่นนั้นเขาแอบส่งเสียงให้หลี่ชุนเฟิง หลี่ชุนเฟิงหมายความว่ายังไงเจ้ากล้าเมินข้างั้นหรอ หลี่ชุนเฟิงตอบว่าตันหยางจือสำนึกตัวเองหน่อยเจ้าเป็นแค่ผู้อาวุโส เจ้าคิดว่าเจ้ามีคุณสมบัติที่จะแนะนำโดยข้าซึ่งเป็นบรรพบุรุษหรือไม่ นอกจากนี้เย่หมิงซิวยังสามารถนำลูกท้อแห่งความเป็นอมตะออกมาได้สำหรับเจ้าเจ้ามันยากจนเจ้ามักจะตระหนี่เจ้าไม่สามารถแม้แต่จะเอาหินอมตะออกมาได้ เจ้าต้องเข้าใจว่าข้ากำลังทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ของเจ้าเองนอกจากนี้ให้อยู่ห่างจากลูกหลานของข้าในอนาคตระวังนางฟ้าสายรุ้งสีแดงจะไล่ล่าเจ้าทั่วโลกด้วยมีดใหญ่ เมื่อตันหยางจือได้ยินคำพูดเหล่านี้เขาก็ทั้งโกรธและอายเขาเป่าเคราและจ้องมองและเพลิงก็ลุกขึ้นจากหัวล้านของเขาทันที สิ่งนี้ทำให้หลี่ยู่เวยและหลิวฟานกระโดดขึ้นด้วยความกลัว เพลิงบนหัวของตันหยางจือนั้นแตกต่างจากเพลิงทั่วไปอย่างสิ้นเชิงพวกมันเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ช่องว่างเหนือศีรษะของเขาบิดเบี้ยวจนจำไม่ได้ ตันหยางจือใจเย็นๆควบคุมตัวเองหน่อย เย่หมิงซิ่วดุด่าจากนั้นตันหยางจือก็ปล่อยเสียงครวญครางอู้อี้ออกมาเหมือนเสียงฟ้าร้องดังขึ้นอย่างกระทันหันจากนั้นเขาก็ระงับความโกรธของเขา เจ้าคงเป็นหลิวฟาน เย่หมิงซิวให้ของขวัญอวยพรแก่ยู่เวยจากนั้นก็ขยับสายตาไปที่หลิวฟานที่ยืนอยู่ด้านข้างสีหน้าของเขาเย็นชาเล็กน้อย หลิวฟานพยักหน้าและพูดด้วยความเคารพว่าคารวะผู้อาวุโส เย่หมิงซิวมองอย่างเย็นชาแสดงทัศนคติของเขาอย่างเต็มที่ทันที หลิวฟานก็ขมวดคิ้วเช่นกันเขาทำให้เย่หมิงซิวขุ่นเคืองหรือไม่ เขาจะรู้ได้อย่างไร เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าทำให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ เย่หมิงซิวกล่าวด้วยสีหน้าไม่พอใจ ดีฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 บทที่621คิดบัญชี หลิวฟานคว้าหยดน้ำตาใส เมื่อเขามองอีกครั้งมีเพียงหินหยกรูปหยดน้ำตาเหลืออยู่ ศิษยพี่ หลิวฟานรู้สึกคลุมเครือว่าความสัมพันธ์บางอย่างระหว่างเขากับหลี่ยู่เวยถูกตัดขาด เขาเดาได้ในใจบางทีนี่อาจเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ทันสวรรค์ไฟผ่าน เสียงดังก้องกังวานดังก้อง ในที่สุดทันที่น่ากลัวที่สุดก็มาถึง ภายใต้อิทธิพลของค่ายกลคนธรรมดาจะไม่สามารถตรวจจับความผิดปกติใดๆได้ที่นี่ พื้นที่ที่นี่บิดเบี้ยวไปหมดแล้วแม้ว่าหลี่เสี่ยวชิงและไปอี้จะเฝ้าดูจากบริเวณใกล้เคียง แต่พวกเขาก็สามารถมองเห็นท้องฟ้าแจ่มใสและดวงอาทิตย์ที่สดใสเท่านั้น อย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนมองไม่เห็น พิพิธภัณฑ์เฮอลั่ว ในขณะนี้พิพิธภัณฑ์ที่ลึกลับที่สุดในเมืองเทียนหนานถูกซ่อนอยู่ในรูปแบบเชิงมิติ หลี่ชุนเฟิงนอนอยู่บนเก้าอี้โยกพร้อมกับกระดิกขาของเขา เขาถือมีดแกะสลักในมือของเขาและค่อยๆแกะสลักประติมากรรมไม้รูปมนุษย์ที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างในมือของเขา ในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกบางอย่างรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่หล่อเหลาของเขา ทันสวรรค์สู่สวรรค์อมตะขั้นตอนที่6สามารถกลายเป็นอมตะได้ขั้นตอนที่9สามารถกลายเป็นอมตะแห่งสวรรค์ได้ยู่เวย ถ้าเจ้าผ่านขั้นตอนที่6เจ้าจะกลายเป็นสมาชิกของพันธมิตรสารสวรรค์ในเวลานั้นตระกูลหลี่จะมีพลังมากยิ่งขึ้น ในที่สุดฉันก็ผ่อนคลายได้ ดวงตาของหลี่ชุนเฟิงเต็มไปด้วยแสงอมตะราวกับว่าเขาสามารถมองผ่านชั้นของอวกาศและเห็นหลี่ยู่เวยก้าวข้ามทันสวรรค์ ครืน ครืน ในขณะนี้ทันใดนั้นเสียงก็ดังขึ้นจากท้องฟ้าเหนือพิพิธภัณฑ์ หลี่ชุนเฟิงรุ่นเยาว์ที่เจ้าเลือกได้ก่อให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ในครั้งนี้เขาได้ฆ่าทูตสวรรค์และได้รบกวนระเบียบของโลกตามกฎที่กำหนดโดยศาลสวรรค์ของเราเขาต้องตาย หลี่ชุนเฟิงไม่ได้เงยหน้าขึ้นและพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชาโอ้กฎอะไรทำไมข้าถึงไม่รู้เรื่องพวกนี้ เจ้าไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นใบ้ในฐานะผู้อาวุโสของพันธมิตรศาลสวรรค์เจ้าควรเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลัง เจ้าจะป้องกันเขาได้อย่างไรตั้งแต่สมัยโบราณผู้ฝึกตนไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโลกมนุษย์แต่เขาทำมากกว่าหนึ่งอย่าง เสียงนี้มีความโกรธที่สั่นไหวจากสวรรค์ หลี่ชุนเฟิงไม่สนใจและโต้กลับแล้วไงล่ะอย่าบอกข้าถึงกฎนั้นมีกี่ท่านที่ปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ตันหยางจือ เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้พูดคุยกับข้าแบบนี้อีกในอนาคตข้าเป็นผู้อาวุโสและเจ้าเป็นเพียงผู้พึ่งเข้าศาลสวรรค์ เจ้าของเสียงโกรธมากจนชั้นระลอกคลื่นสีขาวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือพิพิธภัณฑ์3 วินาทีต่อมาร่างสูงและตรงสองคนก็ปรากฏขึ้น หนึ่งในนั้นสวมชุดสูทสีดำ เขามีผมสีขาวและเป็นชายชราอย่างไรก็ตามดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เขาเป็นตันหยางจือที่หลี่ชุนเฟิงได้กล่าวถึง อีกคนเป็นชายวัยกลางคนเขาสวมชุดลำลองสีขาวและเขาดูขี้เกียจผมของเขาถูกมัดเป็นก้อนและเขาดูเหมือนนักบวช ทั้งสองคนยืนอยู่คู่กันทำความเคารพเบาๆ อ๋อก็เลยเป็นพวกเจ้าเจ้าไม่ได้ฝึกที่บ้านตัวเอง แต่มาที่บ้านของข้าจากระยะทางหลายพันไมล์ มันทำให้ข้ารู้สึกเหมือนถูกประจบประแจงจริงๆหลี่ชุนเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้มแต่เขายังคงนิ่งอยู่บนเก้าอี้โยก สิ่งนี้ทำให้ใบหน้าของเย่หมิงซิวเย็นชาเขาเฉยเมยมากจนตกใจนี่คือวิธีปฏิบัติต่อแขก อย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดถึงหลี่ชุนเฟิงเขาคิดว่าหลี่ชุนเฟิงรู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่ที่นี่เพื่อประณามเขาดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่หลี่ชุนเฟิงจะไม่แสดงใบหน้าที่ดีให้เขาเห็นหลี่ชุนเฟิงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราพบกัน เจ้าเข้าใจไหมว่าทำไมข้าถึงมาที่นี่รุ่นเยาว์คนนั้นทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ กระจกสวรรค์ได้ตรวจพบแล้วว่าสภาพแวดล้อมของโลกอยู่ในความโกลาหลและความมั่นคงของโลกไม่สามารถควบคุมได้ใครจะทำความสะอาดความยุ่งเหยิงนี้ คณะศาลสวรรค์โกรธมาก พวกเขาต้องลงโทษคนอวดดีคนนี้ที่ไม่รู้ถึงความใหญ่โตของสวรรค์และโลกหลี่ชุนเฟิงเข้าใจโดยธรรมชาติว่าเย่หมิงซิ่วกำลังพูดถึงใครในความเป็นจริงเขายังรู้สึกปวดหัวมาก หลิวฟานทำยุ่งเหยิงอยู่ทุกวันเขาสามารถเพิกเฉยได้แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิบัติต่อเด็กคนนี้เป็นต้นไม้ที่ผ่าเหล่าผ่าก่อได้เช่นกัน คราวนี้เขาทำให้เกิดความยุ่งเหยิงครั้งใหญ่จริงๆเย่หมิงซิวตันหยางจือพูดตามตรงข้าเกลียดเจ้าสองคนมากที่สุด เมื่อใดก็ตามที่มีอะไรเกิดขึ้นมันเหมือนกับแมวที่ดมกลิ่นปัสสาวะของหนู ข้าอยากจะฆ่าพวกเจ้าทันที เย่หมิงซิวและตันหยางจือโกรธจัดเมื่อพวกเขาได้ยินเรื่องนี้ บัดซบหลี่ชุนเฟิงเจ้ากล้าดูถูกพวกเรางั้นหรือ ตันหยางจือทนไม่ไหวแล้วหลี่ชุนเฟิงเป็นชื่อที่ฝังในใจของเขาไร้กาจและไร้วัฒนธรรมเขายังเป็นคนฉาวโฉ่ในพันธมิตรศาลสวรรค์ อย่างไรก็ตามหลี่ชุนเฟิงยังคงเป็นรุ่นพี่เมื่อเขาถอดยศอย่างเป็นทางการเขาจะจัดการคนแบบนี้แน่ อย่างไรก็ตามตอนนี้มันแตกต่างกันเมื่อเย่หมิงซิวสนับสนุนเขาแล้วต้องกลัวอะไรหลี่ชุนเฟิงถ้าเจ้าเป็นผู้ชายเจ้ากล้าที่จะต่อสู้บนแท่นการต่อสู้หรือไม่ ข้าจะให้ทุกคนรู้ว่าเจ้าเป็นเพียงวายร้ายที่ทรยศ ตันหยางจือก้าวไปข้างหน้าและพูดด้วยสีหน้าดุร้าย เฮ้อบางทีคู่บำเพ็ญของเจ้าอาจรู้ดีกว่าข้าว่าข้าเป็นผู้ชายหรือไม่หลี่ชุนเฟิงพูดอย่างสบายๆในขณะที่เขายังคงแกะสลักประติมากรรมไม้ต่อไป นี่มันมากเกินไปหลี่ชุนเฟิงเจ้ารนหาที่ตาย ผมของตันหยางจือกำลังไหม้และสิ่งของบางอย่างในพิพิธภัณฑ์ก็ละลาย เย่หมิงซิวซึ่งยืนอยู่ข้างๆตันหยางจือก็ขมวดคิ้วเช่นกันหลี่ชุนเฟิงคนนี้ระยังอายเกินไป เจ้าช่วยสงบสติอารมณ์ได้ไหมหลี่ชุนเฟิงตบเบาๆรูปปั้นไม้ในมือของเขาหน้าแปลกที่ในช่วงเวลาต่อมาตันหยางจือรู้สึกราวกับว่าเขาถูกตีที่ศีรษะและคุกเข่าลง คำสาป เย่หมิงซิวเป็นคนแรกที่ตอบสนองเขามองไปที่รูปปั้นไม้ในมือของหลี่ชุนเฟิง ประติมากรรมไม้ดูเหมือนตันหยางจือหลี่ชุนเฟิงเจ้ามีชื่อเสียงในด้านฝีมือและไร้ยางอายจริงๆแล้วเจ้าใช้กลอุบายสมม หลี่ชุนเฟิงเยาะเย้ยเท่าเย่สิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริงเดิมทีข้าต้องการแกะสลักของขวัญให้ลูกหลานของข้าแต่ทันใดนั้น ตันหยางจือก็กระโดดออกมาเพื่อก่อปัญหารบกวนหัวใจของข้า ดังนั้นข้าจึงแกะสลักต้นไม้ผิด แต่ข้าเสียดายไม้หนานมู่อมแต่ชิ้นนี้ข้าจึงจะให้มันกับตันหยางจือ มาเถอะตันหยางจือเอาไปเถอะ หลังจากพูดอย่างนั้นหลี่ชุนเฟิงก็โยนรูปปั้นไม้ไปที่ตันหยางจือ ตันหยางจือระเบิดเพลิงออกจากปากของเขาเผาไม่ทันที ในเวลาเดียวกันเพลิงก็โผล่ออกมาจากร่างกายของเขา บัดซบหลี่ชุนเฟิงเจ้าหลอกข้าอีกแล้ว คราวนี้หลี่ชุนเฟิงไม่สามารถรบกวนเขาได้อีกต่อไป เท่าเย่ข้าวางแผนที่จะดูทันสวรรค์ของยู่เว่ย เจ้าอยากไปกับข้าไหม หลีชุนเฟิงลุกขึ้นและถามอย่างเป็นกันเอง คือไม่แน่ใจว่านางจะผ่านมันได้หรือไม่ เจ้ามั่นใจเสียจริง เย่หมิงซิวดูไม่เต็มใจแต่เขาก็ยังเห็นด้วย เอาล่ะรุ่นเยาว์คนนั้นอยู่ที่นั่นด้วย คราวนี้ข้าจะพาเขากลับมาและปล่อยให้คณะกรรมการสวรรค์ลงโทษเขา เมื่อหลี่ชุนเฟิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็พ่นลมเบาๆเขายืดเสื้อผ้าของเขาให้ตรงและหายไปจากพิพิธภัณฑ์ทันที คราวนี้เจ้าจะไม่สามารถปกป้องใครได้ เย่หมิงซิวเยาะเย้ย ทันสวรรค์ที่5กระแทกทำให้ร่างของหลี่ยู่เวยแตกออกเป็นครึ่งหนึ่ง โชคดีที่ร่างกายที่ได้รับจากสร้อยคอนคืนชีพมีความสามารถในการฟื้นฟูที่ทรงพลังและดูเหมือนจะมีคุณสมบัติที่ทำลายไม่ได้ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่หลี่ยู่เวยกล้าที่จะรับทันสวรรค์เช่นนี้ บทที่622กลายเป็นอมตะ ทันสวรรค์ครั้งที่5ทำให้หลี่ยู่เวยได้รับบาดเจ็บสาหัสเกือบรุนแรงแต่ในขณะเดียวกันพลังอันทรงพลังก็เกิดขึ้นภายในทันสวรรค์ เมฆดำบนท้องฟ้ายังไม่กระจายตัวและกลับหนาแน่นขึ้นและหนาแน่นขึ้นแทน นี่หมายความว่าทันสวรรค์ที่6นั้นเตรียมพร้อมแล้วหลี่ยู่เวยได้กลืนยาเม็ดที่ทำจากบัวหิมะอายุหลายหมื่นปีแล้วอาการบาดเจ็บในร่างกายของเธอได้รับการบรรเทาลง ในขณะเดียวกันดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเธอยังสามารถผ่านขั้นตอนที่6ของทันสวรรค์ ขั้นตอนที่6ศิษย์พี่จะผ่านไปได้แน่นอน หลิวฟานมีความสุขอย่างแท้จริงสำหรับหลี่อยู่เวยควรรู้ว่าเมื่อเธอผ่านทันสวรรค์นี้เธอจะเป็นระดับอมตะ ระดับอมตะเป็นตัวแทนของเกือบทุกอย่าง แม้ว่าหลิวฟานจะสามารถก้าวไปสู่สอมตะได้ชั่วคราวแต่เขาก็ยังคงห่างไกลจากอาณาจักรอมตะอันศักดิ์สิทธิ์ พูดอย่างเคร่งครัดอาณาจักรอ่ำของเขาควรอยู่ในระดับเดียวกับอาณาจักรอมตะของปฐพีและอาณาจักรอมตะของเทพควรสูงกว่าระดับหนึ่ง ตูม ในที่สุดทันสวรรค์ที่6ก็กำลังจะลงมา อย่างไรก็ตามสายฟ้านี้จริงๆแล้วเป็นสีแดงเข้มเหมือนเลือด หลิวฟานตกใจมากช่างเป็นทันสายฟ้าที่แปลกประหลาดจริงๆนายท่านโปรดถอยห่างออกไป30 เมตรมิฉะนั้นคุณจะได้รับผลกระทบ เฉิงเฉียงเตือน ก่อนที่หลิวฟานจะตอบสนองได้สายฟ้าสีแดงบนท้องฟ้าได้ลงมาแล้ว ภายในสายฟ้าสีแดงเข้มผมสีขาวของหลี่ยู่เวยกระพือปีกเหมือนเทพเซียนหญิง ออร่าของเธอมีพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้และแม้แต่แรงกดดันของเธอก็กำลังจะเอาชนะทันสวรรค์ที่6ในขณะนี้การแบกรับอย่างกล้าหาญของหลี่ยู่เวย ได้ทิ้งความประทับใจที่ลบไม่ออกไว้ในใจของหลิวฟานเขาจะไม่มีวันลืมเธอไปตลอดชีวิต เปรียงเปรียง ทันใดนั้นสายฟ้าสีแดงเข้มก็พุ่งเข้าหาหลิวฟานและพันรอบชุดเกราะบ้าคลั่งของหลิวฟานไปอย่างรวดเร็ว หลิวฟานต้องการหลบหนีแต่มันสายเกินไป เวนเอ้ยมันเจ็บมาก หลิวฟานกัดฟันและอดทนต่อความเจ็บปวดแม้แต่ชุดเกราะบ้าคลั่งก็ไม่สามารถปิดกั้นทันสวรรค์สีแดงเข้มได้อย่างสมบูรณ์ สายฟ้าฟาดรุนแรงส่องผ่านร่างของหลิวฟาน ทันใดนั้นผิวหนังและเนื้อของเขาก็แตกออกและร่างกายทั้งหมดของเขาก็ระเบิดเป็นชิ้นๆ เขาอยู่ที่อันดับปฐพีเท่านั้นดังนั้นเขาจะปิดกั้นสายฟ้าแห่งสวรรค์ระดับอมตะขั้น6นี้ได้อย่างไร จุติโลหิต ในขณะนี้ทันใดนั้นเสียงก็ดังออกมาจากหมอกเลือดของเกราะบ้าคลั่ง ในวินาทีถัดมาหมอกเลือดก็พุ่งขึ้นและหลิวฟานก็ฟื้นร่างกายของเขาอีกครั้ง ความสามารถโดยธรรมชาติการฟื้นฟูเลือดนี้เป็นทักษะอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้จากการแลกเปลี่ยนร่างกายของเลวีอาธานมันใช้พลังงานของเขาเอง อย่างไรก็ตามทันทีที่หลิวฟานฟื้นตัวฟ้าผ่าสีแดงที่ยังไม่หายไปก็ทำลายเขาอีกครั้ง ตูม ร่างของหลิวฟานระเบิดและจากนั้นเขาก็เกิดใหม่ด้วยเลือดหยดหนึ่งกลายเป็นหมอกเลือดอีกครั้ง สิ่งนี้ทำซ้ำไม่น้อยกว่า9ครั้งในที่สุดทานสายฟ้าสีแดงเข้มก็อ่อนกำลังลงจนถึงจุดที่เขาสามารถทนต่อมันได้ ไอ้สายฟ้าเวรเกือบฆ่าฉันแล้ว หลิวฟานรวบรวมฉีบริสุทธิ์ทั้งหมดไว้ในร่างกายของเขาและพยายามควบคุมสายฟ้าที่พุ่งไปรอบๆร่างกายของเขา ดิง โฮสหยิบสายฟ้าที่ไม่สมบูรณ์ของทันสวรรค์สีแดงด้วยความช่วยเหลือของเครื่องรางของขลังแห่งโชคชะตาหยกโฮสได้รับค้อนเทพเจ้าสายฟ้า ในวินาทีถัดมาฟ้าผ่าสีแดงก็หายไปและค้อนเงินก็ปรากฏขึ้นในมือของหลิวฟาน ค้อนเทพสายฟ้าสร้างโดยโอดินราชาแห่งเทพผู้ใช้สามารถรับความแข็งแกร่งของอันดับอมตะและดึงพลังแห่งสายฟ้ามาใช้ ยิ่งเจตจำนงของผู้ใช้แข็งแกร่งขึ้นเท่าใดการควบคุมสายฟ้าก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นค้อนเทพเจ้าสายฟ้าสามารถจดจำเจ้าของได้เพียงกล่าวคาถา หลิวฟานตกตะลึงนี่เป็นเพียงความประหลาดใจที่น่ายินดี เขาพึมพำคาถาทันทีอย่างเงียบๆและรู้ทันทีว่าค้อนเทพเจ้าสายฟ้าได้รับการยอมรับแล้ว ตามสิ่งที่เขารู้โอดินเคยร่ายคาถาบนค้อนเทพเจ้าสายฟ้ามีเพียงคนที่กล้าหาญและความรักเท่านั้นที่สามารถหยิบมันขึ้นมาได้ อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าค้อนไม่ได้ถูกเก็บ เขามีความรู้สึกว่าถ้าเขายกค้อนขึ้นบางทีเขาอาจสามารถดึงดูดทันสวรรค์ที่6ของลีอยู่เวยได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามเขาจะไม่ทำเช่นนั้นสิ่งนี้ทำให้เกิดปัญหาอย่างสมบูรณ์ นอกเสียจากว่าศิษย์พี่จะทนไม่ได้ เอ๊ะ หลิวฟานมองเข้าไปในร่างของเขาเองและทันใดนั้นก็ตระหนักว่าเขาได้ทะลวงระดับโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ร่างกายของเขายังแข็งแกร่งขึ้นมาก เขามาถึงอันดับปฐพีอย่างแท้จริงแล้วตามอายุของหลิวฟานถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะในหมู่ผู้ฝึกตนทั่วไป ท้ายที่สุดภายใต้สภาพแวดล้อมที่เชื่อมต่อกันของสวรรค์และโลกแบบนี้แทบไม่มีใครสามารถไปถึงอันดับปฐพีได้ก่อนอายุ50ปี หลังจากไปถึงอันดับปฐพีเขาสามารถใช้เทคนิคเวทได้มากมายพลังชีวิตอันยาวนานในตันเถียนของเขาเคยเป็นลำธาร แต่ตอนนี้มันเป็นแม่น้ำที่ท่วมท้นแล้ว นอกจากนี้ความก้าวหน้าของหลิวฟานยังมาถึงจุดสูงสุดของอันดับปฐพีโดยตรง ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณทันสวรรค์ ดีที่ปลอดภัย ห่างจากเกาะประมาณ10 ไมล์หลี่ชุนเฟิง เย่หมิงซิวและตันหยางจือกำลังยืนอยู่บนก้อนเมฆดูทันสวรรค์ของหลี่ยู่เวยอย่ามีความสุขเร็วเกินไป ยังมีทันสวรรค์ของปีศาจภายในที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขข้าสงสัยว่ามีกี่คนที่จะผ่านในขั้นตอนนี้ได้ ตันหยางจือกล่าวขณะที่เขาสาดน้ำเย็นลงบนพื้น ผมสีขาวของเขาถูกเผาจนหัวล้านเพราะรูปปั้นไม้ นี่เทียบเท่ากับฟันเฟืองจากพลังงานอมตะและเขาไม่สามารถฟื้นตัวได้ชั่วขณะหนึ่ง หลี่ชุนเฟิงมองเขาอย่างดูถูกและพูดว่าเจ้ามีคุณสมบัติที่จะพูดคำประชดประชันที่ด้านข้างเท่านั้น ลูกหลานของข้าบอกว่านางเป็นอมตะคนแรกที่ผ่านทันสวรรค์ที่6ในรอบกว่าพันปีด้วยความสามารถของนาง นางจะสามารถเข้าร่วมศาลสวรรค์ได้ภายในเวลาไม่ถึงพันปี ความสามารถของหลี่อยู่เวยนั้นดีมาก แต่มันยากที่จะเป็นคนของศาลสวรรค์ เย่หมิงซิวก็ยืนยันเช่นกัน อย่างไรก็ตามเขาต้องยอมรับว่าหลี่ยู่เวยเป็นเพียงผู้หญิงที่ได้รับการบ่มเพาะมานานกว่า100 ปีมันหายากสำหรับเธอที่จะกลายเป็นอมตะอย่างรวดเร็ว แม้แต่เขาก็ละอายใจกับความด้อยกว่าของเขา แต่เมื่อเขานึกถึงความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างหลี่ยู่เวยกับคนไร้ยางอายคนนี้ข้างๆเขา เขารู้สึกยับยั้งชั่งใจ ดวงตาของเขาทะลุทะลวงโอกาสที่วุ่นวายทันทีและมองไปที่ซูหยานและคนอื่นๆรวมถึงหลิวฟานซึ่งอยู่ในค่ายกล ข้าไม่เคยคิดว่าผู้บ่มเพาะระดับปฐพีจะมีผู้พิทักษ์หยวนเซิน3 คน หลี่ชุนเฟิงเจ้าดูแลผู้ชายคนนี้อย่างดีจริงๆเย่หมิงซิวสามารถบอกได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าซูหยานและคนอื่นๆเชื่อฟังคำสั่งของหลิวฟานแต่เขาคิดโดยไม่รู้ตัวว่าคนเหล่านี้ถูกส่งโดยหลี่ชุนเฟิง หลี่ชุนเฟิงพ่นลมและไม่ได้ปฏิเสธมันในเมื่อเจ้ารู้แล้วอย่าเคลื่อนไหวในภายหลังหรืออย่าโทษข้าเพราะไม่สุภาพ เฮ้อ ดวงตาของเย่หมิงซิวมืดมนและเขามีแผนของตัวเอง มันกำลังจะจบลงแล้วหลี่ชุนเฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเล็กน้อย ทันสวรรค์ที่6ได้ผ่านพ้นไปในที่สุดเมฆดำค่อยๆกระจายตัวและไม่มีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ทันสวรรค์ปีศาจจิตใจกำลังตามมาด้วยเต่าไร้ใจของหลี่ยู่เวยทันสวรรค์นี้จึงไม่ใช่เรื่องยากเลย ท่านอาจารย์ศิษย์พี่ศิษย์น้องฉันอยากพวกคุณอีกครั้งฉันต้องการพูดคุยกับพวกคุณและบอกพวกคุณว่าในที่สุดฉันก็บรรลุความเป็นอมตะหลี่ยู่เวยตื่นขึ้นมาจากทันสวรรค์ของปีศาจจิตใจของเธอ เมื่อมาถึงจุดนี้ทันสวรรค์ได้ผ่านไปแล้วเธอไม่ได้ใช้คริสตัลเทพทูตสวรรค์ด้วยซ้ำ แสงแห่งสวรรค์ส่องลงมาและห่อหุ้มร่างหลี่อยู่เวย บนท้องฟ้ามีแม้กระทั่งเสียงร้องของนกกระเรียนอมตะมังกรเต้นรำและนกฟีนิกซ์เต้นรำและปรากฏการณ์ของเทพเซียนทักทายกันมันวิเศษมาก ภายใต้การอาบแสงสวรรค์นี้ร่างกายอมตะที่บาดเจ็บของหลี่ยู่เวยฟื้นตัวด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ออร่าของเธอก็เริ่มไม่มีตัวตนและไม่มีตัวตนมากขึ้นเรื่อยๆ เธอได้รับการบ่มเพาะมาเป็นเวลา150 ปีบรรลุเต๋าและกลายเป็นอมตะเธอเป็นคนแรกในรอบพันปี